ครับ วันนี้ Wiang kosai พา Fc เข้าครัวอีกหนึ่งวันแล้ว <laughs> จะทำอะไร ไป โอ้ วันนี้จะพา Fc มาทำก๋วยเตี๋ยว นี่ น้ำซุปทำเสร็จแล้วน้ำซุปนี่น้ำซุป ไอเอาข้อ ข้อแล้วก็ หมัก ไอหมักไอ อะไรอะ ซีอิ๊วขาว รากผักชี พริกไทย แล้วก็อะไรอีกอย่างนะ พริกไทย เอาเอาผงชูรสใส่นิดนึง ผงชูรสผงชูรส ผงชูรสชนิดหนึ่ง อันนี้พริกอันนี้ถั่ว อันนี้กระเทียมอันนี้ นี่น้ำฟ้าไทยใส่ไปแล้วเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อย <laughs> รีบก่อนรีบก่อนลวกลวกเส้นก่อน นี่ ไปซื้อมา เจ็ดสิบห้าบาทนี่ เจ็ดสิบห้าบาทสแตนเลสเขาไม่เอาเหล็กทำหรอก อืม ไปเรื่อยๆวันนี้ก๋วยเตี๋ยว เพลงก็สนุก วันนี้ก็สนุก เนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไปขายที่บ้าน อะไรก็เป็นหมด นุ่ม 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 อันนี้ก็ไอไอหมูสับ ไอหมักหมักแล้วก็ต้มไว้ หมักเครื่องเทศ ก็มีซีอิ๊วขาวพริกไทยอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ หนึ่งถ้วยนี่ โอ้ คงจะอร่อย ถ้วยที่สอง ทำไปสนุก วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยว มันทำง่ายๆเนาะ เด็กก็กินง่าย เออ คงไม่ตัดนะ อ้าว เขย่าเขย่าเขย่า เขย่า นี่เอาใส่เข้าไปเดี๋ยวลูกชิ้นอีกเยอะ ดู นี่หอมหอม เจ๊กเจ๊กเจ๊กเอาไป นี่ ลูกชิ้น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  ลูกชิ้นลูกชิ้นโอ้โหหนักชิ้นไปหน่อย นี่ ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น เจ๊กเจ๊กเออขายเป็นเหมือนกันนี่หว่า โอ้ นี่ ใส่เข้าไป อ้าวผักบุ้งผักบุ้งหน่อยผักบุ้งหน่อย ไอ้ไอ้พวกกระเทียมเดี๋ยวเด็กใส่เอา <laughs> เรียบร้อยออกไปก่อน ง่ายๆวันนี้ อันนี้เครื่องปรุงเขาเนี่ยนี่ครบอันนี้ น้ำฟ้าไทยนะน้ำซุป ทำเร็วๆก่อนโว้ยเดี๋ยวไม่ทัน หอมหอมหอม นี่ง่ายๆวันนี้วันนี้ง่ายๆ ไม่เหมือนลาบเมื่อวาน เนี่ยถ้าได้ไลฟ์สดจะแกว่ง ไอ้ลาบนี่มันถ้าคนแล้วต้องแกว่งพัตเตอร์เวิลน่ะ ถึงจะอร่อย นี่ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วอันนี้ไว้ตรงนี้ นี่น้ำ อันนั้นเขาไม่กินผักบุ้งเออไอ้นี้กิน เออแปลก ไม่กินผักบุ้ง ให้มาแล้วว่าเอ้า โอ้โห นี่หอมชุยโอ้โหน่ากินมากเลย อ่าลูกชิ้นใส่ไปอีกเยอะ นี่ เอาไว้ก่อน เฮ้ยไว้ทำไมใส่เข้าไปเลย นี่ กู้กู้ อ่าเดือดบดบดแล้วอันนี้ไม่ใส่ผัก ไอ้เครื่องปรุงเดี๋ยวเขาใส่เอาโอ้ยร้อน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  โอ้ยน้ำซุป แค่นี้ น่ากินไหม <laughs> โอ้โหแมวก็มาแล้วโอ้โห เนี่ยลูกชิ้น โอ้ง่าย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 ทำก๋วยเตี๋ยวนี่ง่าย สบอก ไอ้นี่ไม่กินผัก ไอ้นี่เดี๋ยวให้เขาใส่เอามิกเนี่ยโอ้ย ถั่วดินเดี๋ยวเขาใส่เอา <laughs> เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อันนี้เดี๋ยวไปเก็บ อันนี้กระเทียมเหาะ ตัวนั้นไม่ชอบสักอย่างไอ้ถ้วยเนี้ยโอ้โหกระเทียมอะไรก็ไม่เอา อันนี้ผมชูรสไว้ตรงนี้โอ้ นี่เสิร์ฟแล้วนี่ น่ากินนะนี่ <laughs> นี่ ไม่ใช่ เป็นแต่ปลูกบอนสี ทำกับข้าวก็เป็น อ่า โอเคนะครับวันนี้ Wiang kosai บอนสี <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย ทักมาเด้อเดี๋ยวจะส่งทางไลน์ไป <laughs> ชามเท่าไหร่อ่ะฟรีอ่ะ ครับก่อนจะลงคลิปวันนี้ก็ขอฝากพุทธศาสนสุภาษิต มีว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก จริงด้วยนั่นเนาะ <laughs> คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก จริงๆบางคนก็โอ้โห ตื่นเช้ามาแบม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  กินข้าวงายไม่ทันเราวิ่งมานั่งไอ้หน้าบ้าน นั่งขาขาไขว่ห้าง มองซ้าย มองขวา <laughs> เห็นใครก็บี้ปากตาม <laughs> แบบนั้นก็ไม่ไหว มองมาทางซ้ายบี้ปาก แบบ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 นั้นก็ไม่ไหว <laughs> ไม่ได้ว่าให้ใคร เออวันนั้นนินทาเกินไปแล้ว กินข้าวไม่ทันเสร็จแม่จะไปไหน อย่ามาพูดอย่ามารับ ไปแล้ว นั่งไขว่ ขาไขว่ห้างอยู่หน้าบ้านเคี้ยวหมาก ใครผ่านมา <laughs> คนดีก็ดีไป นี่ก็เนี่ยมองมุมมิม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 ปากไม่รู้ว่าอะไร หมากก็เคี้ยวไป เออแบบนั้นเออ พูดเอาสนุกเนอะไม่ได้ว่าให้ใคร ครับ วันนี้ Wiang kosai บอนสีก็ขอลงคลิป เพียงแค่นี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ชม Wiang kosai บอนสีทำก๋วยเตี๋ยว <laughs> คงจะอร่อยนะครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ โอเคนะ โชคดี